เมลาโทนินทำให้นอนหลับเกิดจะแลกตอนไม่มี อีกรดฮอร์โมนมีมากไป ใจแก่ตาโค เมกาลี แต่ถ้ามันมีอยู่น้อยไป จำไว้เนาะ dwarfism Cretinism ในเด็กไม่โตเวลาโตมาก็โง่ขาดไทรอกซินมิกซีดีมาเพราะว่ามีน้อย ต้องคอยไอโอดีนเอาโดนตลอด เอาโดนตลอดเอาโดนตลอดเอดิสันดีซี คอร์ติซอลคอร์ติซอล คอร์ติซอลโฮชิงซินโด อินซูลิน ไดอะเบ เทสเมลลิตัสอย่ายอมนะน้ำตาลในเลือดมัน ฮอร์โมนไม่ทำให้เดือดร้อนซึ่งนอนหลับ และเรามาลากันด้วย พวกไขมันเป็นพวกเอสเทอร์ไม่ใช่โพลิเมอร์คือสารกรดไขมัน กับหนึ่งตัวกลีเซอรอล รวมกัน กรดไขมันอิ่มไม่อิ่มก็ได้ พวกอิ่มตัวเป็นไทยแข็งแข็งไว ที่ยี่สิบห้าองศาพอใช้ดีจุดเดือดสูงกว่าทนร้อนจากมันเท้ามันสั่น พอและพันธะไม่ทา อาจไม่เป็นมะเร็ง แต่กินมากจะเซ็งเพราะว่า เอ็นหัวใจจะวาย ตาย เส้นเลือดทั้งร่างกาย หลอดเลือดอุดตันไป และ อัมพาตก็แดกอ้าวไตรกลีเซอไรด์ หรือไตรเอซิลกลีเซอรอลเปลี่ยนมาเป็นพวกไม่อิ่มตัวใจเต้นรัวหัวใจสด ไม่อิ่มตัวพันธะ ปัญหาใหญ่เพราะงานมะเร็ งอีกปัญหาคือการเหม็นว่าหืมหืนไงเมื่อไปเจอกับ เกิดไฮโดรไลซิสทุกอย่าง อีกที่ต้องทำคือออกซิเดชันมีอะไรบ้าง พวกน้ำมันมาก่อน ป่าก็มีน้ำมึง มีไม่อิ่มมากจึง เหม็นกว่าพวกที่อิ่มป้องกันได้ไหม ออกซิเดป้องกันทำยังไง โดยการเติมวิตอี ส่วนไฮโดรนั้นมี บี เอส ที เอาอยู่ อ้าวไตรกลีเซอไรด์ หรือไตรเอซิลกลีเซอรอล ถอนหายใจให้น้ำลายไหลว่องไว ไม่มากความ เมดัลลาหายใจไอจามตามว่า ให้ให้ให้เอา olfactory bulb ดมกลิ่นในอาหารหอมดีเลยบอกว่า ไฮโปทาลามัสสำคัญนักรักษาสมดุลในร่างกาย ความต้องการพื้นฐานตอนนี้แค่ได้ เห็นหน้า สร้างฮอร์โมนฝากไว้เธอนะ ทาลามันคือที่รวม ของประสาท สุดท้ายจำว่า ความจำความรู้ผู้เช่าปัญญามาหาใครครับ cerebrum ตาหูจมูกปากลิ้นเคลื่อนที่ไปไหนก็ให้บอกมาและ cerebellum ทำให้ไม่หลง ลง ยังเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะสมองส่วนกลางใช้รับแสงโอ้โอ้โอ้ ตบให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก็ ทุกคน น่ารักมาก สามวันมึงจำกันได้ขนาดนี้มึงเก่งมากกลับบ้านไปมีอะไรตั้งหลายเดือนกลับไปทวนนะคะอะไรที่ไม่เข้าใจหรือจำไม่ได้สามารถสอบถามพี่คิงได้เสมอนะลูกโอเคเนาะก็ไม่ขออะไรขอให้กลับบ้านไปพัฒนาตัวเองต่ออย่าหยุดนะ โอเคนะเด็กภาคเหนือหนึ่งเป็นเด็กเก่ง เป็นเด็กขอแค่อย่างเดียวตั้งใจหนูจะไปได้ไกลมากแล้วลดวิถี slow life ลงนิดนึง จะทำให้พวกคุณไปได้ไกลกว่านี้เยอะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่ต้องการขอให้ลูกศิษย์ของพี่ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะจ๊ะ ขออย่างเดียวนะ ขอแบบว่าได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง วันที่พวกหนูมาเป็นรุ่นน้องพี่คิงที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว เดินเข้ามาแล้วพี่คิงหนูไง เด็ก slow life ภาคเหนือ ที่โดนด่าแล้วก็ยังเดิน วิ่ง เด็กภาคเหนือไงจำหนูได้ไหม ตอนนี้หนูติดไม่ดีเลยหนูติดแค่เภสัชจุฬาเองอะตื่นให้ได้นะ ความฝันเราเราเป็นคนสร้าง เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ โอเคนะฮะสู้ๆนะ ก็อยากจะบอกความรู้สึกมากมาย วันแรกที่มาเจอคุณน่ารักมาก วันที่สองที่มาเจอคุณก็น่ารัก แต่ที่ต้องโดนดุเพราะว่ากติกามันต้องรับผิดชอบร่วมกัน วันสุดท้าย วันนี้ก็เกินคาดนะหนึ่งการประณีตศิลป์ของหนูยังคงประณีตเช่นเดิม การระบายสีสวย แล้วก็ทำอะไรก็เลิศ ไม่น่าเชื่อวันนี้จะเป็นวันที่คุณร้องเพลงได้เพราะมาก เป็นค่ายที่ร้องเพลงได้แบบว่า เหมือนกำลังฟ้อนรำอยู่เลยอะค่ะ แบบพรหายใจข้าเจ้าไม่ได้นะนะน่ารักมาก คนละแบบคนละสไตล์ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วกัน พี่คิงแล้วก็พี่ๆทีมงานของพี่นะก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็เจอกันโอกาสหน้านะขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุน ถ้าไม่มีเขาไม่มีเรา บี วาย ดีใจมากที่ได้มารู้จักกับเด็กภาคเหนือ จะจดจำภาพพวกหนูตลอดไป คงไม่ลืมเพราะเมื่อคืนกูก็ฝันถึงมึง ฝันว่าไม่ทันล่าไง แล้วมึงก็ตอบกูไม่ทันนะอุ๊ยเมื่อคืนพูดจริงๆนะฝันถึงพวกหนู ไม่รู้ว่าจะพูดได้ยังไง ก็พูดด้วยคำนี้แล้วกัน บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้ยังไง ว่าฉันเธอใจความรู้สึกที่ฉันมี ตั้งแต่วันแรกที่เจอมึงนั้นคนอัปปี วันนี้มึงน่ารักมากกว่าเดิมตั้งแต่พบกันวันนั้นใครจะรู้ว่าเราจะมีกันวันนี้เธอมาเติมสิ่งดีๆให้กับเธออัปปียินดีที่เราได้รู้จักขอให้สอบถึงทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพี่กินขอลากับสุรินทร์ถิ่นช้างเยอะช้างใหญ่ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ